อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมอสครับนะครับหอกแห่งความเงียบงันนะครับบทบาทนักแม่นปืนนะครับพิเศษดัน damage ระเบิดนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณสามพลังโจมตีอยู่ที่ เก้าถึงสิบ เลยนะครับ ผลจากทักษะอยู่ที่สี่และความยากอยู่ที่หกนะครับ ซึ่งมอสครับเนี่ยก็มี skin ตัวนี้นะครับ หอกกระดูกมังกรนะครับ แล้วก็ล่าสุดของพี่มอสนะครับก็จะเป็นผู้บัญชาการเนตรอสรพิษนะครับ เป็น skin แสงดาวนะครับอย่างเท่ครับ มาดูทักษะติดตัวของมอสคราฟนะครับหอกแห่งความเงียบงันนะครับ basic โจมตีนะครับทะลุเป้าหมายสร้างความเสียหายที่สูงขึ้นแก่เป้าหมายด้านหลังนะครับและเมื่อฮิตจะ ลดเวลา cooldown skill นะครับ Abyss Walker และหอกแห่งความตายลง ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ A Abyss Walker หรือ เอ บี Walker ก็ไม่รู้มันเป็นติดกันอะ Abyss Walker อ่ะ มอสครับนะครับใช้พลังแห่งความมืดนะครับ teleport ไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะครับหลัง teleport นะครับ ทะลวงนะครับพลังการทะลวงเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสามวินาทีแต่ว่ามันจะขึ้นตามเลเวลนะครับรู้สึกสูงสุดจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดู skill ที่สองนะครับหอกแห่งความตายนะครับมอสครับเนี่ยโจมตีศัตรูนะครับแบบเดี่ยวด้วยพลังโจมตีเต็มที่นะครับสร้างความเสียหายหนึ่งร้อยสี่สิบแต้ม damage บวกโจมตีกายภาพนะครับ และทำให้ศัตรูถอยหลังนะครับและหากศัตรูถอยไปชนกับฮีโร่นะครับศัตรูตัวอื่นๆจะสร้างความเสียหายเนี่ยเพิ่มเติมอีกสองร้อยสิบแต้ม damage บวกโจมตีกายภาพนะครับและทำให้ stun นานหนึ่งวินาทีนะครับหากชนกับกำแพงนะครับจะ stun เพิ่มเป็นสองวินาทีนะครับฮีโร่ที่ถูกฮิตนะครับด้วยนะครับ skill นี้จะถูก เปิดเผยตำแหน่งชั่วคราวนะครับอย่างเช่นนาตาเลียถ้าเกิดโดนเข้าไปเนี่ยก็ เด้งออกมานะครับ มาดูซิ skill ulti นะครับหอกแห่งการทำลายล้างนะครับเมื่อมอสคราฟนะครับรวบรวมพลังนะครับขว้างหอกนะครับแห่งการทำลายล้างพุ่งออกไปในแนวตรงนะครับสร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม damage บวกโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในรัศมีของหอกนะครับทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้แก่มอสคราฟเนี่ยสิบแต้ม damage นะครับผลจะทับซ้อนกันสูงสุดได้ห้าชั้นนะครับระยะเวลาห้าวินาทีมันก็ได้แค่ห้าชั้นนั่นแหละเพราะว่าศัตรูมีแค่ห้าตัวเออถ้าศัตรูมีสิบตัวสิจะได้สิบชั้นใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์ของมอสครับที่เราจะเล่นกันนะครับ เข้าไปที่เกียร์นะครับ เกียร์เราจะใช้รองเท้าว่องไวนะครับเข็มทอนะครับดาบทำลายล้างนะครับเขี้ยวแห่งลาภนะครับวิญญาณสีโลหิตนะครับแล้วก็วายุนะครับเกียร์เนี้ยจะคิอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีวายุเพื่อเพิ่มพลังโจมตีเจาะเกาะกับพวกนักแท้งนะครับแล้วก็เขี้ยวแห่งลาภเนี่ยดูดเลือดหนักๆแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูนะครับ อ่ะเราก็เลือกที่มอสคราฟเลยครับ โอ้แทงไม่มีด้วยนะครับ มีแทงเป็นชูครับมีเป็นฮิวดาอีกตัวนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ มอสคราฟนะครับ skill ปะทะเนี่ยเราจะใช้เป็นตามล่านะครับเวลาเราออกมีดฟาร์มเนี่ยคุณสมบัติของตามล่าเนี่ยก็จะทำให้ slow ศัตรูได้นะครับทำให้มอสคราฟวิ่งไล่ยิงแล้วก็ฟาร์มช่วงต้นเกมจะได้ไวนะครับยิ่งเลเวลมอสคราฟไวเท่าไหร่ skill level สูงขึ้นนะครับทักษะความสามารถของ skill เนี่ย ก็จะใช้ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนเซต emblem นะครับใช้เป็นนักฆ่ากายภาพนะครับ ข้อดีของมอสคราฟนะครับเป็นฮีโร่ที่ตีไวมากครับถ้าเกิดเผลอเนี่ยปล่อยป้อมไปแป๊บเดียวเนี่ยมอสคราฟเนี่ยสามารถทะลวงป้อมได้อย่างไวมากแล้วก็ ulti เนี่ยสามารถยิงได้สุด map เลยนะครับ skill สองก็สามารถ stun ได้นะครับเป็นนักยิงที่มี skill stun นะครับ ฝั่งตรงข้ามมีมอสครับยุนเจ้าไลลาเฟย่าแล้วก็ไมโนทอร์ครับฝั่งเราก็มอสครับนาน่านะครับแฟนนี่คาริน่าแล้วก็ชูนะครับ เลนกลางเนี่ยน่าจะมอสเจอมอสแน่นอนครับเราก็จะใช้ step แอบข้างเสานะครับเพื่อฟาร์มไวๆช่วงต้นเกมนะครับเรามีตามล่าด้วยนะครับเราไวอยู่แล้วล่ะ ข้อเสียของมอสคราฟก็คงจะเป็นแค่บางเท่านั้นแหละครับนักยิงส่วนมากข้อเสียก็จะเป็นบางนะครับส่วนเรื่อง mana เนี่ยก็ถ้าเกิดมันใช้เยอะเนี่ยเราก็ออกสร้อย นิดนึงนะครับ
Till the enemy reaches the battlefield.
ออกสร้อย regen ไว้อันนึงก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
Troops deployed.
วิ่งเลนกลางครับเจอกับมอสครับแน่นอนครับเราก็แอบอยู่ตรงนี้ก่อนครับระเบิดนะครับ เคลียร์ creep นะครับจะได้เกิดไวๆนะครับ มันก็จะช่วยเราได้เยอะด้วยครับเพราะว่ามอสครับฝั่งตรงข้ามดันมาแน่นอนครับ ไม่มีคนมาแล้วต่างคนต่างไม่ดันออกมาแล้วเห็นป่ะ ปล่อยเขาดันมาครับ เพราะว่าเขาดันมาเนี่ย creep ยังไม่ตายสักตัวแน่นอนครับเนี่ย เห็นป่ะ มอสครับมันดันไวครับ อ้าวแฟนนี่แฟนนี่ตี rune คนเดียว วิ่งไปช่วยแฟนนี่ก่อนครับจริงๆเนี่ยเราต้องออกโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเฟย่ามาครับ ไม่รู้ว่าแฟนนี่ได้ rune ไปหรือเปล่าได้ไปแล้วนะครับ แต่เราก็วิ่งมาฟรีนะ กระโดดมาครับนี่ครับปลาแรกไปครับปลาแรกไปครับปลาแรกไปครับเรามีคลิปอยู่ครับปลาแรกไป ระเบิดไปครับ ออกมีดฟาร์มก่อนนะครับจะได้เลเวลไวกว่านี้นะครับอันนี้เมื่อกี้ออกรองเท้าเก่าว่าจะไปช่วยแฟนนี่นะครับ เห็นปิ๊งปิ๊งนะครับ ด้านล่างของเราเป็นนาน่านะครับกับคาริน่านะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นไลลากับยุนเจ้านะครับมอสสโลแล้วมอสสโลถึงตาเราปามั่งแล้วเอา เอาเด้เอาเด้เอาเด้เอา ulti ไปด้วยไอ้มอส <laughs> ให้ทุกอย่างที่มีครับ นี่ครับ creep เราจะเกิดไวนะครับ นาน่าฆ่ามาแล้วครับด้านล่าง first blood แรกนะครับ เต่าใกล้เกิดแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่มีอ่าตามล่าแล้วตามล่าเราใช้ไปกับ creep เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปครับ โหเจอมอสครับปลาปลาปลามาก่อนเลย ไม่เป็นไรครับฟาร์มไปเรื่อยก่อนครับช่วงต้นเกมอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ creep ก็หมดด้วย ยืนรอ creep <laughs> creep จะเกิดแล้วยืนรอ creep ไม่มีด้วย นี่ไงมีเห็นไหม แฟนนี่เนี่ยจะรอฆ่านะครับแต่ว่ามอสครับฝั่งตรงข้ามไม่ออกครับ ปาเข้าไป ปาเข้าไป ปาไปช่วยด้านล่างดีกว่าครับมีไลลาครับ ยุนเจ้าครับโดนไลลาครับ ลุ้นเกิดแล้วนะครับแต่ว่าต้องปล่อยให้แฟนนี่ครับ ปาเข้าไปปาเข้าไปปาเข้าไปนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาหอกไปกินสิโมโห <laughs> โมโหอะไรโมโหตัวเอง <laughs> เรามาฟาร์มด้านล่างต่อนะครับมี rune นะครับ rune อันนั้นเราต้องให้แฟนนี่ครับเดี๋ยวแฟนนี่ไม่มีบินนะครับ ไปเรื่อยๆครับมอสครับดันมาแล้วครับ โอ้วิ่งวิ่งติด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 อะไรติดอะไรชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาติดอะไรตอนนี้ กดตามล่านี่ไปโดนคลิปด้านหลังอีกต่างหาก ด้านบนมียกโยกครับ ไม่อยากปาเลยครับเพราะว่าเป็น สองตัวถึกครับ ปาเข้าไป ปาหน้ามันเข้าไป เราเลเวลแปดแล้วนะครับ skill ใกล้เต็มแล้วอีกสองนะครับ รอครับด้านบนก็บวกยากครับตัวแท้งนะครับด้านล่างเนี่ยมีไลลากับคาริน่านะครับ มีนันน่าเดี๋ยวเราลงไปบวกได้อยู่แล้วครับด้านล่าง เจอพี่มอสนี่ปาหอกถักหน้ามาเหมือนกันครับ แฟนนี่มาเลนกลางครับ
Launch attack! An enemy has
สโลไลลาไว้ครับโอ้โหไลลากระโดดครับแต่ยุนเจ้าล่วงไปแล้วครับ แฟนนี่มาข้างหลังครับปาเข้าไปครับกระโดดเข้าไปปาครับ บายแฟนนี่ <laughs> เข้าไปแทงป้อมซะขนาดนั้น ชิบหายแล้วเฟย่ามากลาง ไปกันป้อมก่อน
Launch attack!
ไปกันป้อมก่อนครับเดี๋ยวป้อมแตกครับวิ่งกระดึบกระดึบมาอย่างเยือกเย็นครับ กระดึบกระดึบเยือกเย็นได้ด้วย ใกล้ได้เข็มทอแล้วนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดมานาหมดจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับออกสร้อยไว้ก็ได้ครับเนี่ย เพราะว่าเราไปเอารูนของแฟนนี่เขาไม่ได้จะขึ้นไปขโมยข้างบนก็เสี่ยงตีนครับ มอสครับมาครับปาไล่ไปก่อนครับปาไล่ไปก่อนครับป้อมแตก ได้เข็มทอมาแล้วครับ โอเฟย่าครับ คาริน่าค่าคืนมาครับ ดันคีปครับ ป้อมเป็นของเรามั่งแล้วแหละ เพราะมอสเขาได้ป้อมกลางตรงนี้ไปแล้วเขาก็หนีครับเขาก็จะไปเอาป้อมอื่นต่อใช่ไหมเราก็ได้โอกาสสาวคืนมาครับ
Destroyed a turret.
ได้กลางคืนมาครับ
Killing spree. Launch attack.
ยุนเจ้าครับยุนเจ้ายุนเจ้ายุนเจ้าเรียบร้อยครับ
An enemy.
วิ่งไล่นานหน้าครับ ป้อมนี้ก็เป็นของเราแน่นอนอยู่แล้วครับดูความเร็วในการสาวนะครับเลเวลสิบเอ็ดแล้วด้วยครับ
Your team destroyed a turret.
ไมนอทอครับปาไปทีนึงครับ เหมือนบวกกันด้านบนครับ มีนาน่าอยู่เก๋าได้ครับมีนาน่าอยู่เก๋าได้ครับโอ้มีมอสครับมาด้านหลังครับ
Been slain.
แบบนี้เราเข้ามาปั่นเฟย่าไปทีนึงครับ เฟย่านี่ตีสตันหนักมาก โดนมอสคราฟเข้าไปเมื่อกี้ครับยังเจ็บอะ นี่เราออกข้ามไอเทมไปนะปกติมันจะเป็นเขี้ยวแห่งลาบนะครับกลับกลายเป็นว่าไปออกดาบคิมาเพิ่มนะครับกลายเป็นไอเทมอื่นไปเลยไม่เป็นไรครับได้เหมือนกัน
Enemy has slain the turtle.
ครับ แต่ว่าช่วงต้นเกมก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ปาเข้าไปครับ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 มีไมโนทอร์ครับปาอย่างเดียวครับอูมอสครับมาครับ ปาติดกำแพงเข้าไปมีแฟนนี่เข้าไปปั่นครับกระโดดเข้าไปปาอีกทีครับ
Slain an enemy.
โอ้ได้คิวมอสครับมาแต่ล่วงครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกครับไปออกของผิดนะครับ คือข้ามไอเทมไปมันไปเป็น
Double kill.
ไปเป็นดาบทำลายล้างแทนเขี้ยวแห่งลาบนะครับ ถ้าไม่งั้นเมื่อกี้เราไม่ตายหรอกเพราะว่าตีดูดเลือดหนักอยู่แล้วครับ นาน่ากระโดดตามยุนเจ้านะครับ แล้วยุนเจ้าก็งัดนาน่าเข้าป้อมไปครับ <laughs> อ๋อยังนะครับ ด้านบนแฟนนี่ดันป้อมอยู่ครับ เราก็ใกล้ได้ดาบทำลายล้างแล้วล่ะ
Your team destroyed a turret.
ฟาร์มครับ หรือถ้าจะเอาเขี้ยวแห่งลาบก่อนก็ได้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันก็ห่างกันนิดเดียวเองครับราคา มันพันหนึ่งครับ นี่มันเก้าร้อยแล้วนะ มา เขี้ยวแห่งลาบก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะได้บวกได้ด้วยครับ
Launch attack.
โอ้ยตีนครับตีนครับ ชูไปไหนเราชู เมื่อกี้เห็นชูอยู่ไม่ใช่เหรอ
Ally has been slain.
เมื่อกี้เห็นชูอยู่อะจะเข้าไปบวกเขามีชูนี่แหละ
You have been slain.
<laughs> ลาโลกไปครับ ได้ฆ่ามาหนึ่งแล้วก็ตายไปหนึ่งครับนาน่านี่เจอยุนอีกแล้วครับยุนวิ่งไล่นาน่าอยู่ด้านหลังครับ พี่ชูเขาไปไหน นาน่าเจอแล้วครับโอ้ยุนเจ้าเปิดเข้ามาแทงครับมีคาริน่าแอบอยู่ในป่าครับ
Ally has been slain.
ลาโลกไปครับ
Our turret has been destroyed.
รอเกิดใหม่ครับ เนี่ยมันออกของข้ามเพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไร คือเพราะว่าเราเนี่ยไป ออกของที่มันยังไม่ได้รวมก่อนนะครับ มันก็เลยจะข้ามไปของที่พยายามจะรวมได้อะ
Turtle resurrecting soon.
ปะ ไหนๆมันมาแล้วก็จัดไปครับ วิญญาณสีโลหิตครับ ข้ามมั่วซั่วชิบหายเลยครับ ตีหลอดโชว์แม่งเลยโมโห ตีหลอดครับมอสคราฟครับใน item แค่นี้ ตีหลอดเข้าไปครับ โอ้ยุนเจ้ายุนเจ้าอย่ามานะเว้ยยุนเจ้า ตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับโมโหครับ โมโหครับออกของผิดครับอาละวาดครับโอ้ยุนเจ้ามันเห็นครับชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ โมโหครับฆ่ายุนเจ้าแม่งเลยครับมึงเห็นทำไมเนี่ยยุนเจ้ามึงเห็นทำไม มึงเห็นทำไมยุนเจ้ามึงเห็นทำไมยุนเจ้ามึงเห็นทำไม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  <laughs> กูตีหลอดจะตายแล้วมึงเห็นทำไม <laughs> เกียนครับ ตรงนู้นบวกกันครับเราทำ mission เลยครับนี่ครับโมโหครับโมโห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  โมโหลงกับป้อมครับ ตีหลอดไม่ได้ลงกับป้อมโมโหโมโหโมโหตีเข้าไป มา ใครจะเข้ามาไมโนทอร์ โมโหโมโหโมโหนี่ตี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  slow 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 กระโดด ป่าติดกำแพงไว้โมโหโมโหไลลายิงยิงทำไม <laughs> โคตรเกรียนครับ มาแล้วครับวิญญาณสีโลหิตนะครับ รอเกิดนะครับอีกสิบเก้าวินะครับ คาริน่าเข้าไปไล่ไมโนทอร์ครับ skill รัวๆไมโนทอร์นี่ ulti ใส่ครับคาริน่ายังฟันอยู่ครับ ป๋าหอกเข้าไปช่วยครับ โดนไหมเอ่ยไม่โดนนะครับ มอสครับฆ่าเต่าไปนะครับแต่ว่าคาริน่าเนี่ยยังไล่ไม่จบนะครับ ลาโลกไปครับ โอ้ย เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ ชูเข้าไปโยกครับชูเข้าไปโยกครับ ป๋าออกไปก่อนครับ หวดรัวๆครับรัวๆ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 ได้ double kill มาครับ
Our turret is under attack.
แฟนนี่กูไปไหน
Has been slain. Our turret has been destroyed.
เรียบร้อยครับแฟนนี่ น่าสงสารเขานะ บินไปเจอเฟย่าตี stun หน้าพังเลยครับ
Our base is under attack.
ขายมีดฟาร์มเลยครับไม่ไหวแล้ว
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
ตัวแรงเขายิ่งเจ็บครับเมื่อกี้ โอ้คาริน่าคาริน่าฟรีอีกแล้วครับสดเหลือเกินครับ
Our inhibitor turret is under attack. Shut down.
อือหือ ได้มาหนึ่งคิวแต่ก็ตายครับ
Our turret has been destroyed.
เรียบร้อยครับมอสครับเจอแฟนนี่นะครับกับชูนะครับ ล็อกเกิดอีกสิบวินะครับ มาละ ปาขึ้นมาช่วยก่อน โดนด้วยนะสามตัวเลยครับเนี่ยมันจะขึ้นเลขเลยนะครับว่า เราโจมตีโดนทั้งหมดกี่ตัวครับ หวดครับ มีชูคอยคุ้มกันให้ครับรอบนี้ยุนเจ้าคงไม่เห็นนะครับยุนเจ้ามาอยู่ครับยุนเจ้ามาแล้วครับยุนเจ้าไปไหนครับยุนเจ้า ไม่สนแล้วครับไม่สนยุนเจ้าแล้วครับตัวนี้ต้องตายก่อนครับ
Enemy has been slain. Ally has slain Lord. An enemy has been slain.
เฟย่าเข้ามาครับปาสตันเข้าไปแล้วก็เข้าไปหวดเลยครับเข้าไปหวดครับเข้าไปหวดครับไปหวดปาเข้ามาครับสตันแล้วก็หวดอย่างเดียวครับ มีไมโนทอร์กำลังเกิดครับป่าเข้าไปครับป่าเข้าไปครับไลลาไลลาไลลาอะไรอะไร
Aced.
ตีก่อนครับ โมโหอะไรมาโมโหตอนยุนเจ้ามาเห็นตอนตีหลอดครับ <laughs> ตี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 ครับดูดเลือดดูดเลือดตีป้อมดื้อๆนี่แหละแทงป้อมให้คีปด้วยมา
Destroy the turret.
ยุนเจ้าจะเกิดแล้วครับแต่ว่าป้อมนี้ต้องแตกก่อนครับ
You destroyed a turret.
ยุนเจ้ามาครับยุนเจ้ามาครับจะเอาครับยุนเจ้าจะเอาครับ ป๋าติดกำแพงไว้ยุนเจ้าล่วงไปแล้วครับ
Kill.
โอ้เจอเฟย่าขย่ำครับ โมโหหิวแท้ๆนาน่ากับมอสคราฟครับนี่ครับดูมอสคราฟครับเจอนาน่าเข้าไปครับฆ่ามัน <laughs> มันจะตายแล้วฆ่ามัน
Your team destroyed a turret.
ชูได้ป้อมบนมานะครับป้อมล่างนี่เกือบแตกอยู่เหมือนกัน
I've already fell to the abyss.
วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ
An ally has slain the turtle.
ทีมเราได้เต่ามาครับ เดี๋ยวเราจะมีออร่าแดงฉานแล้วครับ หาเงินซื้อออร่าก่อนดีกว่าอีกสี่ร้อย
I long for peace in the heart.
ป่าเข้าไปครับตรงกลางมาอีกแล้วครับตรงกลางมาอีกแล้วครับ
So unfair.
อยู่ข้างหลังนี่หว่าครับไม่ไหวครับชูไม่เข้าครับต้องรอดูชูครับเนี่ยไลลาเขาเข้าก่อนชูอีก ป่าเสียบเข้าไปครับเรียบร้อยครับคิวแรกมาแล้วก็โดดเข้าไปเล่นกลางวง double kill มาแล้วครับแฟนนี่แย่งไปหนึ่ง kill ครับถ้าเป็น kill แล้วเราไปตีไหนฆ่าสี่ปะโถ ขนาดป้าจัวลมนะเมื่อกี้ ไอ้แฟนนี่ไอ้แฟนนี่กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงไอ้แฟนนี่กูเกลียดมึงมึงจะกระโดดไปไหน อืม กูเกลียดมึงไอ้แฟนนี่ไอ้แฟนนี่กูเกลียดมึงกูเกลียดมึง กูงองแงกูไม่ตีป้อมกูเกลียดมึง <laughs> Victory นะครับ นิดเดียวเองครับ ไม่รู้ว่าฆ่าตอนไหนด้วยจังหวะกระโดดเข้าไปก็ปาอย่างเดียวแล้วล่ะ ไม่สนอะไรทั้งนั้นละ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ